จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรามีทั้งหมด สี่ จังหวัดจากนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักจังหวัดท่าน ส่วนราชการต่างๆ
ได้รับการสนับสนุน จาก มีสำนักงานป่าไม้จังหวัดสำนักงานทรัพยากร
ยี่สิบหกก็ขอเชื้อเชิญท่านไปร่วม ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับในกิจกรรมเรื่องการปั่นได้รับความสนใจนะครับจากล้นหลามรวมทั้งเราเองได้ปั่นจักรยานถวาย
ก็ปล่อยตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ
นักแข่งคู่ที่หนึ่ง เอ ศูนย์ สาม ขึ้น วัดพระธาตุบันได บันไดขึ้นวัดพระธาตุ
ภาพนี่มันต้องสแนปก็ได้กันนี่
อืมต้องไอ้ขวัญอยู่นี่เหรอ
เออให้ของอยู่นี่
พี่เจจันกระบูลและคุณจักรพงศ์ นะครับจากเสือดอยคำทีซีไอเชียงใหม่ ถ่ายรูปหน้าเส้นนะครับถ่ายรูปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะถามนะครับว่าพระธาตุดอยกองมูมีบันไดกี่ขั้นนะครับ
สามค่ะได้แก่ทีมเสือแม่ฮ่องสอนเจ้าถิ่น จริง
บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุก
ไลค์เลยค่ะ เย
เดี๋ยว้รางวัลต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับสำหรับ
ท่านรับรางวัลแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปไหนไกล
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่สามครับได้แก่ทีม เสือแม่ฮ่อง ทีมอิสระครับหมายเลข บี สาม เจ็ดรุ่นนะครับ มอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้นะคะต้อง เรียนเชิญได้เลยค่ะ นักกีฬาทุกท่านเลยค่ะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคะ
ครับ
ร่วมเป็นเกียรติสำหรับการแข่งขันในวันเอาค้างไว้ก่อน
อีกภาพครับอีกภาพค้างไว้ก่อนไลฟ์ค้างไว้ก่อน
อีก เอาอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสอง